ดูเรื่องการเตือนภัยอุบัติเหตุกันหน่อยเป็นอุบัติเหตุใหญ่และน่ากลัวมากคุณผู้ชมฮะรถบรรทุกผงปูนเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าหน้าปั๊มเท่านั้นไม่พอมันพุ่งเข้าไปไปชนหัวจ่ายในปั๊มด้วยต่างหาก้
โอ
ไฟลุกท่วมเลยนะฮะไปดูภาพเหตุการณ์กันในช่วงตะล่อนพาแปด
ย ตลอดพาแปด
โอ้มาแบบนี้เลยฮะเบรกแบบยั้งไม่อยู่จริงๆ
ค่ะ
แล้วเนี่ยพุ่งชนอย่างแรกคือเสาไฟฟ้าหน้าปั๊ม
อา
ไม่สามารถหยุดยั้งได้ฮะพุ่งเข้าไปต่อ
ว้า
นู่นตรงหัวจ่ายน้ำมัน
เออ
นั่นคืออย่างอันตรายแล้วคุณเห็นไหมไฟลุกท่วมแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหเหตุการณ์นี้น่ากลัวจริงๆเหตุเกิดนะครับช่วงประมาณสักตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดนาทีของคืนวันที่สิบหกธันวาคมที่ผ่านมาที่ปั๊มน้ำมันปตทริมถนนพหลโยธินช่วงหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ
จ้ะ
หลังจากเกิดเหตุนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำกว่าสิบคันเลยนะครับเข้าฉีดสกัดเพลิงขณะที่ตำรวจสภ.เมืองลพบุรีก็ได้ประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ารีบตัดกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ตรงนั้นก่อน
โอ อืม
พร้อมกับปิดเส้นทางการจราจรเพื่อป้องกันอันตรายเนื่องจากมีเสียงระเบิดดังออกมาจากปั๊มเนี่ยเป็นระยะระยะคือมันเหมือนไฟมันลามไปต่อแล้วดูสิครับภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้ย
มันน่ากลัวจริงๆ
ค่ะ
พนักงานปั๊มประชาชนที่ใช้บริการปั๊มในขณะนั้นนะครับรวมไปถึงร้านสะดวกซื้อเนี่ยคนที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อวิ่งหนีตายออกมา
เออ
โอ้โหกว่าจะควบคุมเพลิงควบคุมเหตุการณ์นี้ได้
โอ้ยเรื่องใหญ่เลยอะเออ
ตีสองครึ่งเรื่องใหญ่จริงๆฮะสองสาวฮะ
ค่ะ เออ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เหตุการณ์นี้ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ไปถามฮะไปถามใครคนขับฮะ
เออเออเออ
คนขับรถบรรทุกมาก็คือมาโนชแตงเจริญอายุสี่สิบสี่ปี
เออ
เขาบอกว่าเขาหนีออกมาจากตัวรถได้ทัน
โอ้ย
แล้วนี่ฮะดูสภาพเขา
เนี่ย
ว่ากันว่าอย่างนี้ก่อนนะให้ความเป็นธรรมเขาไปก่อนในช่วงแรกนะบอกว่าเขาเนี่ยดูแล้วคล้ายกับคนเมา
ค่ะ
แล้วคนที่คุยกับเขาอ่ะก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าได้กลิ่นกลิ่นแอลกอฮอล์กลิ่นเหล้าอ่ะ
อา
หึงเลย
ย
แล้วตัวคนขับนายมาโนชยอมรับกับเจ้าหน้าที่เองว่า
ว่า
ตัวเขาน่ะทำงานหนักนะขับรถส่งผงปูนทั้งวันทั้งคืนตั้งแต่ลำปางไปกรุงเทพแล้วก่อนมาเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะนำปูนเนี่ยจากจังหวัดสระบุรีไปส่งที่จังหวัดตาก
ค่ะ โอ้ย
แล้วก่อนเกิดเหตุดื่มมาด้วย
โอ้ยไม่ค่อยได้นอนเพราะดื่ม
เขาบอกว่าดื่มมานิดหน่อยนะแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมันวูบแล้วก็หลับในอีกต่างหากงั้นไปลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
อืม ผมยังไม่รู้เลยว่าผมเข้ามายังไงหลับมานานแล้วพี่
หลับเหรอ
ครับ หลับในครับ
เมาด้วยเปล่า
มีดื่มด้วยครับ
อืม
นิดหน่อย
เมาเมาเหล้าหรือเมายา
ไปซื้อบ้านอยู่นั่น
เมาเหล้าหรือเมายา
เออดื่มมาเล็กน้อยครับ
เสพยาเปล่า
ไม่เสพครับ
อืมเขาบอกว่ายอมรับได้ว่าดื่มมาดื่มมานิดหน่อย
เออ
แต่ต้องตรวจด้วยต้องตรวจไงว่ายังไง่เอ๊ะดื่มมาเยอะแค่ไหนต้องวัดระดับปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดซึ่งมันขัดกับที่ตัวนายมาโนชคนขับดื่มมานั่นแหละแล้วเขาบอกยังไงว่าดื่มมานิดเดียวใช่ไหมล่ะ
ใช แล้วเป็นยังไงปริมาณ
ปริมาณแอลกอฮอล์สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ว้าย ไม่นิดแล้วจ้า
ตามกฎหมายกำหนดไว้ที่ห้าสิบนะคุณผู้ชมนะมันเลยมาเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับอาก็โดนแจ้งข้อหานะครับเมาสุราขณะขับรถทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหายอ่ะน่าจะมีอีกหลายข้อหาแหละก็ว่ากันไปเพราะความเสียหายมันเยอะจริงๆถามว่าความเสียหายมันเยอะประมาณไหนเอาเบื้องต้นเบื้องต้นก่อนนะเห็นก็บอกว่าประมาณสัก
ใช่ โอ้โฮ ตายแล้ว
สามแสนบาทแต่ว่ายังไม่รวมความเสียหายภายในปั๊มนะ
อืม
ใช่ น่าจะเกินอะ
อ่า
แค่เสาไฟฟ้าก็ สามแสนแล้ว
โอ
ดู
อะแล้วคุณ
้
ดิ
คิดดูในปั๊มมันเท่าไหร่อะ
ย
วอดทั้งปั๊มอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีสิทธิ์เป็นล้านนะคุณผู้ชมนะ
โอ้โห อุ้ย
ใช่
เอาจริงๆพอปั๊มปั๊มหนึ่งอะมูลค่ามัน
เป็น สิบล้าน
อือ
มัน
อยู่นะ
หือ
เยอะมากนะครับเนี่ยฮะ
คะ
ค่ะ
เออ
เลยต้องฝากเตือนหลายครั้งหลายคราวว่า
ค่ะ
ใช่
ถ้าหากว่าเมามาอย่าไปขับเลยและอย่าดื่มในขณะที่ขับรถด้วยนะ
ค่ะ อืม
และที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นทำงานมาหนักง่วงก็ไม่ขับ
ค่ะ
พักผ่อนพักผ่อนอันนี้
โอ้ย
นายจ้างเองก็ต้องดูลูก่จ้างด้วยส่วนลูกจ้างก็
ใช อืม
ครับ
ต้องประเมินตัวเองด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ครับ